สวัสดีค่ะครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำโครเกตปลาแซลมอนนะคะ ก็เป็นอาหารถูกใจเด็กๆ แล้วก็คนทั้งครอบครัวอีกแล้วนะคะ โครเกตบางที่เนี่ยจะใช้มันฝรั่งนะคะในการทำแต่ว่าวันนี้เราจะใช้แป้งสาลีทำนะคะ เนื้อของโครเกตเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่านุ่มๆแล้วก็เยิ้มๆนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เนยนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้เนยจืดนะคะ เดี๋ยวรอให้เนยเขาละลายก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปปนด้วยนิดหน่อย เพราะว่าเนยเนี่ยเขาจะมีจุดเดือดที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ เนยละลายแล้วนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่สับไปเลยค่ะ น้ำมันยังไม่ร้อนไม่เป็นไรนะคะ กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ สีใสแล้วค่ะ เราจะใส่ปลาแซลมอนเราลงไปเลยนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ หั่นเป็นเต๋า ประมาณ1เซน1เซนกว่าๆนะคะอ๋อยใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลค่ะ ใส่เกลือ1 เศษ 1/4 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ป่นครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วอาจจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ แซลมอนเราสุกแล้วก็ใส่แป้งลงไปได้เลย ผัดจนแป้งเนี่ยสุกนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าแป้งสุกสังเกตยังไง เศษสีขาวต้องไม่มีนะคะ แล้วก็เขาจะมาเกาะรวมกันกับ ตัวของปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกอีกนิดนึงนะคะ ตัวแป้งสีขาวไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็แป้งเนี่ยเกาะตัวปลาแซลมอนเนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็มีสีที่ใสขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้อ๋อยจะใส่ half and half นะคะอ๋อยใช้นมเนี่ยครึ่งถ้วยแล้วก็ครีมอีกครึ่งถ้วยนะคะ รวมกันก็คือ เป็น1ถ้วยค่ะ ตรงนี้ผัดรวมกันให้แป้งกับ half and half ของเราเนี่ย รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขึ้นเงาแล้วก็จับรวมตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้พอได้เลยค่ะ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเรานำตรงนี้เนี่ยเอามาใส่ภาชนะข้างนอกนะคะ ใส่เป็นถ้วยไว้ ตอนนี้ก็ใส่ภาชนะปากกว้างอย่างนี้นะคะ เราจะแผ่ๆให้เขาเนี่ย เย็นเร็วขึ้นนะคะ ตัวของ น้ำมันจากปลาแซลมอนก็ออกมาด้วยนะคะ เมื่อกี้ทิ้งตรงนี้ไว้จนเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนกันค่ะ ตอนนี้โครเกตปลาแซลมอนของอ๋อยเนี่ยก็เย็นสนิทแล้วนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า เอ้ย อะไรสีเขียวๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันคือเกล็ดขนมปังนะคะ ซึ่งอ๋อยทำเอง อันนี้เป็น ขนมปังชาเขียวที่อ๋อยทำเสร็จแล้วทานไม่หมดนะคะอ๋อยก็เลยเอามาทำเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ นี่น่าจะเก็บได้เป็นเดือนแล้วค่ะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมแช่ช่องแข็งเนี่ยเก็บไว้ได้นาน ถ้าอยากทราบวิธีทำสามารถไปหาดูวิธีทำได้นะคะ ใน episode เกล็ดขนมปัง homemade ค่ะ อย่าลืมนะคะ คีย์ว่าครัวเองด้วยนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมาปั้นโครเกตกันนะคะ แล้วก็มาชุบทอดกันค่ะ คือโครเกตปลาแซลมอนเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเคลือบอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันที่ได้จากปลาแซลมอน ก็คุณผู้ชมปั้นลูกหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ 1 นิ้วนะคะ ชุบแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ให้ทั่วเลย ลืมไข่ตรงนี้อ๋อยใช้2ฟองก่อนนะคะ คุณผู้ชมตีก่อนนะคะ ชุบเสร็จแล้วนะคะนำมาชุบไข่ต่อค่ะ ให้ชุ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังต่อเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดขนมปังที่มันจะละเอียดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้ตัวของเกล็ดขนมปังกับโครเกตเราเนี่ยเกาะตัวกันให้ดีนะคะ แล้วเราค่อยนำลงทอดค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่า มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังจากขนมปังชาเขียวนะคะ และอันนี้เป็นเกล็ดขนมปังจากขนมปังสมุนไพรนะคะ ก็คุณผู้ชมไปหาดูได้ทั้ง episode เกล็ดขนมปัง homemade แล้วก็วิธีการทำขนมปังชาเขียว แล้วก็ขนมปังเนยสมุนไพรได้เลยค่ะ วิธีการทำขนมปังเนี่ยจะเป็นวิธีการทำขนมปังโดยใช้เครื่องทำขนมปังนะคะ เดี๋ยวเรานำไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทอดนะคะ คลุกอย่างนี้ทิ้งไว้คุณผู้ชมแช่ในช่องแข็งนะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนค่ะ แล้วพอเราจะทอดเนี่ยเอามาทอดได้เลย โดยที่ไม่ต้องละลายน้ำแข็งเนี่ยให้เขาละลายนะคะ ทอดทั้งแข็งๆอย่างนั้นเนี่ยได้เลยค่ะ ก็อร่อยไม่แพ้กันกับที่เราทำสดๆอย่างนี้เลยนะคะ สามารถทำเก็บไว้ได้ค่ะเมนูนี้ ตอนนี้โครเกตอ๋อยก็แช่ตู้เย็นครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทอดกันค่ะ พอแช่ไปแล้วเขาก็จะเซ็ตตัวแบบแข็งอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ทำให้เราทอดเนี่ยได้ง่ายขึ้นค่ะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็เปิดไฟปานกลางเลยค่ะ ตะเกียบไม้มีฟองปุดๆแล้วค่ะ น้ำมันเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวเอาโครเกตเราลงเลยนะคะ เกล็ดขนมปังอันนี้มันจะเป็นเกล็ดขนมปังของเนยสมุนไพรนะคะ คุณผู้ชมหอมมากๆค่ะ ตอนนี้เป็นอะไรที่แบบหอมมาก ถ้ามีขนมปังช็อกโกแลตก็เอามาทำเกล็ด ขนมปังได้ พอแค่นี้เลยค่ะ สีสวยละ นี่เลยค่ะ กรอบๆเลย เดี๋ยวเอาพักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็รับประทานได้ เสร็จแล้วนะคะ โครเกตปลาแซลมอนของเรา คุณผู้ชมสามารถทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยหรือว่าซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ